อาเล็กมั่นใจเลือกดูแลตัวเองที่ Uranus Clinic ครับ สำหรับอาเล็กแล้วนะครับผมเรื่องการดูแลตัวเองในสมัยก่อนเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องยากเพราะว่าปัญหามันไม่เยอะ แค่เราออกกำลังกายกินอาหารที่มีประโยชน์ล้างหน้าให้ดีพักผ่อนให้เพียงพอทาครีมบำรุง แค่นี้ก็รู้สึกว่าดูดีได้แล้ว แต่แน่นอนครับผมพออายุมัน เริ่มเข้าเลข3เนี่ยผิวหน้ามันก็เริ่มเปลี่ยนไปเริ่มมีปัญหาริ้วรอยบ้างครับผมเพราะว่าตัวเล็กเนี่ยเป็นคนอารมณ์ดีมากอยู่แล้วชอบหัวเราะแล้วก็ชอบยิ้มบ่อยๆไอ้พวกริ้วรอยรอบๆตาเนี่ยมันเริ่มชัดขึ้นครับผม และแน่นอนครับผมด้วยอาชีพนักแสดงเนี่ยเรื่องของรูปร่างหน้าตาผิวพรรณเนี่ยผมต้องให้ความสำคัญมากเป็นพิเศษอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอาเล็กเองเลยต้องหาตัวช่วยดีๆครับ และพูดได้เลยครับผมว่า Uranus Clinic เนี่ยเขาตอบโจทย์ผมมากๆเพราะว่าเขาดูแลได้แบบทุกอย่างเลยตั้งแต่ผิวพรรณผิวหน้ายันรูปร่างนะครับผมสร้างหุ่นให้เฟิร์มกระชับขึ้นก็ได้อีกทั้งยังดูแลเรื่องของสุขภาพองค์รวมอีกด้วยครับผมและที่สำคัญครับผมนอกจากเขาจะมีหลายสาขาสามารถเดินทางได้สะดวกแล้วนะครับผม ที่ Uranus Clinic เนี่ยยังให้ความสำคัญในเรื่องของความปลอดภัยด้วยห้องส่วนตัวแบบ private luxury ครับผม เครื่องมือก็ได้มาตรฐานคุณหมอก็มีประสบการณ์ที่สำคัญดูแลบริการดีมากๆอีกด้วย อาเล็กมั่นใจเลือกดูแลตัวเองที่ Uranus Clinic ครับ